ก็ได้ผ้าสแลกมาแล้วครับพี่น้อง มากรองน้ำฝนกันเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปก็สิใช้เชือกล่ะครับพี่น้อง มัดปากโอ่งกับผ้าสแลกให้มันแน่นครับ เพื่อใช้ในการรองน้ำฝนครับพี่น้อง ถ้ามัดบ่แน่นถ้าฝนตกแรงผ้าสแลกอาจจะหลุดได้ครับพี่น้อง ก็ได้ผูกเชือก ให้แน่นแล้วเนาะครับพี่น้องก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นแล้วครับ แนวกรองน้ำฝนปากโอ่งเนาะครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ถึงดีขนาดครับ